เออตัวห้างได้ป่ะเนี่ยเฮ้ย ว้ายจินตลา จินตลาจินตลา
เออ
แตงโมแตงโมแตงโม
เฮ้ยคือนะวะ
แตงโมลูกตะตอดันวานไอ้รับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจินตลามามาไอแตงโมจินตลามาไม่ถ้าดูข้างในเนื้อแดง วันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพง
หยุ
เอาใหม่ชิมใหม่พี่จ้า
ด หยุดหยุดหยุด
เฮ้ยยังไงยัง
แตงโมอะไร
มึงรู้จักจินตลาไหมเจิด
แตงโมแตงโมอะไรเนี่ย
มึงดูผมเขาเนี่ย
ฟังไม่เป็น แล้วทำไมโอ้โหตัดผมอะไรเนี่ย
โอ๊ย มึง เขาชื่อจินตลามึงไม่รู้จักได้ไง
โอ้ย
เหมือนอันนี้เลย
อย่าอย่าดึงน้องจินนะจ้าให้กูหน่อยๆอยู่
ว้าย เสียงยังคือ
แต่เหมือนอันนั้นเลยว่ะเพราะเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กินใช่ไหม คล้ายๆกันเลยเหรอ
อะ
โอแมนจ้าเป็นน้องน้องจินจ้า
เหมือนไหม
เฮ้ย
เอา
เนี่ยคุยกันไปคุยกันมากูนึกว่ามันฉีดเซรุ่มจินตลาเข้าไปนะเนี่ย
กิน อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่
วันนี้
เอาทำไง
มานี่ เมื่อกี้กูจับจินตลากูจับแขนมันไง
อ่ะ
มันยังเอ้ยจับจินนะคะ
อ่ะเดี๋ยวกูจับเองเดี๋ยวกูจับเองจับยังไง
แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวกูจับเองกูจับเอง
เอาจับ
มึงหยุดไว้เดี๋ยวกูจับเอง
<laughs>
เดี๋ยวกูจับเอง
เอาแล้วกูเอาไม่ไม่จับด้วย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มึงไม่ต้องจับ
อ๋อ
เมื่อกี้กูจับแขนเขา
อ่า
แล้วแล้วมันพูดเหมือนจินตลาเลยทีนี้
อ่า
กูจะลองจับตูดมันดูว่ามันจะพูดไหม แน่ มึงก็มาหามขึ้นยังสอบบัตร ขณะกูจับไปเลี้ยงเขากระด้ากูได้บัตรไง
กูคีบลูก
กูจินตลา
พี่จีนเขาเรียบร้อย
บ้า
เออ
อ๋อ
มึงลองไปดึงแขนจินตลาลงดูดึงแขนจินตลาลงกันสินี่ มันจะบอกว่าจังไหน
มันดึงดีวะ
ฮะ มึงจะไปย่านยัง กูก็ดึงแล้วพิษกับพิษซ้ำกันไป อ่ะเอากูดึงเอง
โอ้ยอย่าดึงอย่าดึงน้องจินเด้อจ้า ตั้งแต่แขนยังแต่น้อยๆอยู่
มึงเสียบจินตลาหลายครั้งเนาะ ไอ้
อ๋อ
จินตลาส่วนมากเนี่ยเขาสิมักพี่พี่จินตลาส่วนมากเขาเขาใส่กางเกงแปดเก้าสั้นหมดเลย
โอ้บ่
อยากรู้ว่ามันใส่มาจากสั้นวะ
ใส่ ใส่ต้องเปิด
โอ้ยอย่าเปิดน้องจินเด้อจ้า
<laughs> กูขอฟังอีกจักท่อนหน่อยบ่กูมักคักสมัยพอกูเป็นเบาเด้
ไปยอมไหม ไปยอมไหม
หยอดไหมเด้อ หยอดหยอดจินตลาไหมก่อนนะ ไป อุ้ยเต้นยังคือ เต้นยังคือ
แตงโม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 ลูกกระโตรสหวานใครรับประทานเธอก็ถูกใจแตงโมจิตลามามาไอแตงโมจิตลามามาผ่าดูข้างในเนื้อแดงสวยวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพงเอามาชิมไม่พิจ้า
โอ้ย
เอามาชิมไม่พิจ้าแตงโมจิตลาเปลือกบางแดงเอาไหมขายให้ไม่แพงเอาไหมขายให้ไม่แพง
เดี๋ยวยังยังไม่ได้เลยกดยังไม่ได้เลยกด เอา
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอา
เขาพูดของซ้ำหน่อยเหรอ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจน้องจินในมือนี้ค่ะ
เอา
ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้มาเป็นศิลปินรับเชิญ
คือคัก
เออ
เงินกูเบิดยางมันแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
กูเคลียร์แป๊บหนึ่งพ่อยายสิงห์อยู่ไหนพ่อยายสิงห์ นั่งอยู่ตรงไหน นี่มากมากแห้งเพลงมีเป็นร้อยเป็นพันบอกเขาลองแต่งโมจิตลา
ด่าด่า จมให้พจมให้พญสิงห์แบบจินตลา
แต่ยังไม่ได้กูยัง แต่ยังต้องเอ็ดแบบนี้
เออเอาจินตลาด่าเลย
แต่ยังก็ต้องเลือกเพลงนี้ให้ลอง
บ่พอใจด่าเลยจินตลา
แต่ยังก็ไม่ให้คนอื่น
อ่า
แต่ยังก็ต้องเลือกคะแนน
อ่า
มันเป็นยังไง
อ่า เอาจีไอ้ไอ้เจิดเจิดเจิดยาแก้ไอไหมมันเนี่ยเดี๋ยวมันนี่กินแรงเนี่ย บ้าแล้วเปลี่ยนเพลงซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเลยอ่ะ
เออ
บ่ฟังอ่ะจินตลา
ออกบ้างแล้ว พูดล่ะพูดล่ะพูดล่ะ มึงคือทุกระเบียบนิ้ว
ขอบคุณค่ะ
เออ